เมื่อความจนทำให้ใครหลายคนมีทางเลือกในชีวิตไม่มากนัก ดังเช่นศิลปินวาดรูปคนหนึ่งในอินเดีย ครอบครัวทางบ้านมีหนี้สินเยอะมหาศาล เขายังซวยไม่พอแค่นั้น แฟนก็ดันตีจากหนีไปแต่งงานกับชายอื่น ด้วยความโชคร้าย แต่ก็ยังมีความโชคดีเสมอ เขามีพรสวรรค์ในการวาดรูปที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ใช้ในทางที่ผิด เพราะความจนมันบีบบังคับ เปลี่ยนจากการวาดรูปเป็นการวาดเงินแทน ทำธนบัตรปลอมขึ้นมาอย่างเยอะมหาศาล เหมือนธนบัตรจริงจนแยกไม่ออก เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่พวกเขายังไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง ทางรัฐบาลกำลังไล่ล่า คนบงการและต้นตอของการผลิตธนบัตรปลอมนี้ พวกเขาจะใช้ไหวพริบในการหนีตำรวจอย่างไร และบทสรุปของซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เรามารับชมซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า ฟาซิ ศิลปินจนจน ยอดอัจฉริยะผลิตเงินปลอม อี พี ที่หนึ่ง ก่อนชมคลิป กดไลค์ กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง PTS Studio ในห้องรกร้างแห่งหนึ่ง มีชายนิรนาม จับชายสองคนมาถาม ว่านี่ใช่ธนบัตรของคุณใช่ไหม ภาพตัดไปที่ชายคนนี้มีชื่อว่าซันนี่ เขาเป็นศิลปินวาดรูปต่างๆ เอาจริงเรื่องการก๊อปปี้ภาพให้เหมือนของแท้ เขาวาดได้เหมือนเป๊ะมากๆ จัดได้ว่าเป็นพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด ซันนี่เขากำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหาตาของเขา ซึ่งบ้านของตาเป็นโรงงานทำหนังสือพิมพ์ ฟิโรธเป็นเพื่อนรักของซันนี่ ในวัยเด็กพวกเขาสองคนหัดค้าขายกันตั้งแต่ยังเด็ก จะใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน แอบนำหนังสือพิมพ์ของตาไปขาย พอได้เงินมาก็นำเงินที่ได้กำไรเล็กๆน้อยๆไปซื้อน้ำอัดลมกิน แล้วเขาเอาเงินส่วนที่เหลือไปคืนตา โดยจะไว้ในลิ้นชักไม่ให้ตารู้ เมื่อเกิดมาในครอบครัวทำธุรกิจลงหนังสือพิมพ์ พวกเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำหนังสือพิมพ์เป็นอย่างมาก แทบจะรู้หมดว่าต้องผสมสียังไง ใช้กระดาษแบบไหน ซันนี่กำลังจูจีกับแฟนของเขาอยู่ในรถ เขาได้รู้ข่าวว่าแฟนของเขานั้นจะไปฉลองปีใหม่ที่คลับหรูแห่งหนึ่ง ซันนี่เขาอาสาจะไปด้วย ซึ่งค่าใช้จ่ายนั้นเดี๋ยวจะออกเองทั้งหมดเลย ใจป้ำมากๆ แฟนของเขานั้นตกใจมากๆ ที่คลับนั้นค่าใช้จ่ายมันแพงหูฉีกเลยนะ แม้จะแพงแค่ไหนเชียว ซันนี่และฟิโรธเลยขับมอไซค์ไปถามหน้าโรงแรมคลับนั้นทันที แต่เมื่อไปถามมันก็แพงอย่างที่แฟนเขาว่านั่นแหละ แพงยังไม่พอ พนักงานยังดูถูกซันนี่ ว่าที่โรงแรมนี้ใครสั่งใครสอนให้ใส่รองเท้าแตะเข้ามา อ้าว พูดอย่างนี้ก็สวยสิครับ ซันนี่เลยซัดหน้าไปทีหนึ่ง แล้วพวกเขาก็โดนการ์ดไล่ออกมา เมื่อวันคืนเขาดาวมาถึงซันนี่เขาจัดงานฉลองคืนข้ามปีที่ดาดฟ้าโดยมีเพื่อนๆของเขามาร่วมฉลองด้วยแฟนของซันนี่ขึ้นมาหาถามหาตั๋วที่จะเข้าคลับนั้น โหมันแพงมากก็มันแพงซะอย่างนี้จะมีเงินที่ไหนไปซื้อล่ะครับคุณผู้หญิงสุดท้ายงานฉลองคืนข้ามปีซันนี่ก็ไม่ได้ไปฉลองกับแฟนของเขาเพราะไม่มีตั๋วเข้าคลับนั้นมาระบายกับฟิโรธเพื่อนรักทำยังไงถึงจะรวยวะเพื่อนเช้านี้ซันนี่เดินเข้ามาในโรงพิมพ์ของตาได้รับข่าวร้ายตามีหนี้สินเยอะมากจนเจ้าหนี้โทรมาทวงไม่หยุดไม่หย่อนกล่าวว่าจะพิมพ์หนังสือวันนี้เป็นวันสุดท้ายและก็จะปิดกิจการโรงพิมพ์นี้ซะแล้วขายโรงพิมพ์นี้เพื่อชำระหนี้ทั้งหมดซันนี่และฟิโรธไม่ยอมรีบไปหาเจ้าหนี้ของตาเพื่อไกล่เกลี่ยขอเวลาหน่อยได้ไหมครับผมจะหาเงินมาใช้หนี้แทนตาให้ได้เจ้าหนี้สงสารเลยให้เวลาซันนี่เพียงยี่สิบสี่วันเท่านั้นซันนี่คิดอยู่นานคิดแล้วคิดเล่าคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าจะหาเงินจำนวนมหาศาลนี้มาใช้หนี้แทนตาได้ยังไงพวกเขาพยายามรวมเงินในบัญชีขายทุกสิ่งที่คิดว่ามันขายได้ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รูปภาพที่เขาวาดมีเท่าไหร่ขายให้หมดแต่เงินที่ได้มานั้นแค่ดอกเบี้ยยังไม่พอเลยฟิโรธเขาเลยตัดสินใจไปหาอานิสเพื่อนสมัยเรียนที่บ้านพอจะมีฐานะอยู่บ้างบางทีเขาอาจจะให้เงินพวกเรายืมได้เมื่อไปหาอานิสเขามีเงินไม่พอที่จะให้ฟิโรธยืมเงินที่เขาเก็บไว้ในตอนนี้เอาไว้ support ครอบครัวของเขานั่นแหละอานิสเสนอให้ไปหามันจาเพื่อนของเขาอีกทีเห็นว่าซันนี่เพื่อนฟิโรธมีพรสวรรค์ในเรื่องของการลอกงานศิลป์และรูปภาพต่างๆถ้าเขาไปน่าจะทำเงินได้เยอะมหาศาลเลยนะคนที่ชื่อมันจามันเป็นเจ้าพ่อแห่งการปลอมแปลงมันสามารถปลอมแปลงได้ทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเข็มขัดกระเป๋าและอื่นๆปลอมเหมือนของแท้เป๊ะจนแยกไม่ออกอันไหนของแท้อันไหนของปลอมฟิโรธมาเสนอให้ซันนี่ไปทำงานกับมันจามีงานนี้เพียงเท่านั้นที่จะได้เงินมากพอเอาไปใช้หนี้แทนตาได้นะเว้ยซันนี่เขาไม่สนใจจะไปทำงานทำไมผลิตเงินเองแม่งเลยดีกว่าโรงพิมพ์เราก็มีพวกเราเก่งเรื่องพิมพ์มาตั้งแต่เด็กพวกเราไปพิมพ์ธนบัตรกันเลยดีกว่าแต่การพิมพ์ธนบัตรแต่ละใบมันไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเขาต้องเก็บรายละเอียดให้เหมือนจริงที่สุดทั้งอักษรตัวเล็กๆเล็กจนซันนี่ต้องเอาแว่นขยายมาส่องดูเรื่องสีของธนบัตรอีกต้องให้เหมือนเป๊ะๆใส่แถบสีการตัดธนบัตรต้องตัดให้แนบเนียนมากที่สุดและเมื่อพวกเขาทำสำเร็จต้องทำให้มันเนียนมากขึ้นไปอีกขยำขยำให้มันยับเพื่อบ่งบอกว่าธนบัตรใบนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วพวกเขาลองทดสอบหมึกว่าน้ำหมึกจะซึมออกจากกระดาษหรือไม่ ได้ผลหมึกไม่ซึม โอเคผ่านทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ทีนี้ลองใช้ธนบัตรนี้ไปซื้อของแต่เมื่อเจ้าของร้านจับธนบัตรใบนั้นรู้เลยว่าเป็นของปลอมจะเข้ามาจับตัวพวกเขาซันนี่และฟิโรธวิ่งหนีตายแทบไม่ทันแต่สุดท้ายก็รอดมาได้อย่างฉิวเฉียดกองกำลังตำรวจหัวหน้าหน่วยมีชื่อว่าไมเคิลพวกเขากำลังดักจับผู้ร้ายข้ามชาติที่มีชื่อว่ามันชัวเขาเป็นหัวหน้าเครือข่ายทำธนบัตรปลอมที่ใหญ่ที่สุดแจกจ่ายไปทั่วประเทศอินเดีย สายข่าวรายงานว่าพวกเขาจะมาคุยธุรกิจที่โรงแรมแห่งหนึ่งจึงนำกำลังเข้าจับกุมทันทีเจอมันชัวกับลูกน้องอีกคนจึงเข้าจับกุมระหว่างกำลังพาไปที่สอนอลูกน้องของมันชัวเปิดฉากยิงตำรวจเพื่อช่วยเหลือมันชัวเหตุการณ์ปะทะยิงกันวุ่นวาย เสียงปืนดังสนั่นหูดับตับไหม้แต่มันชัววิ่งหนีรอดมาได้แถมยังไปฆ่าตำรวจคนหนึ่งอีกไมเคิลมันโกรธแค้นมันชัวมากๆทางด้านซันนี่เขารู้แล้วว่าธนบัตรของเขามันแตกต่างจากของจริงยังไงมันเป็นที่กระดาษพวกเราใช้กระดาษผิดพวกเขากำลังหากระดาษที่มันจับแล้วเหมือนธนบัตรมากๆหาจับอยู่นานเจอบางไปหนาไปไม่เคยสมดุลเลยสักอย่าง ซันนี่บังเอิญจับไปเจอกระดาษในหนังสือเล่มหนึ่งอันนี้ละเหมือนกระดาษพวกนี้ต้องเอามาประกบกันมันถึงจะเหมือนเป๊ะๆและหนาเท่ากับธนบัตรของจริงสิ่งที่พวกเขาทำคือจะฟอกสีของกระดาษนั้นแล้วพิมพ์ธนบัตรแต่ละด้านคนละแผ่นแล้วนำมาประกบกันเมื่อใช้กระดาษใหม่ก็ต้องเปลี่ยนสีใหม่เพราะสีเดิมมันใช้กับกระดาษใหม่ไม่ได้แล้วเพื่อไม่ให้สีหมึกซึมออกและเวลาโดนน้ำมันจะไม่ยุ่ยเหมือนกระดาษทั่วไปได้สีมาอย่างที่ต้องการแล้ว และพวกเขาก็ทำเสร็จอย่างสมบูรณ์แบบถึงเวลาทดลองเข้าไปซื้อตามร้านค้าแต่ครั้งนี้ซันนี่จับมือฟิโรธไว้เผื่อผิดพลาดจะได้ดึงเขาออกมาทันปรากฏว่าพวกเขาทำสำเร็จพ่อค้ายื่นเบียร์มาให้เขาพร้อมเงินทอนอีกจำนวนหนึ่งพวกเขาเดินออกมาด้วยความดีใจยิ้มกันหน้าบานอย่างมีความสุขภาพตัดไปที่ชายนิรนามถามซันนี่และฟิโรธว่าธนบัตรใบนี้ใช่ของเขาหรือไม่ชายคนนั้นคือมันชัวซันนี่ยอมรับว่าเขาทำไม่มีใครให้เขาผลิตเขาผลิตเองใช้เองเมื่อมันชัวมันได้คำตอบมันสั่งให้ลูกน้องยิงฟิโรธทิ้งเหลือไว้เพียงซันนี่เท่านั้นฟิโรธกระวนกระวายวิ่งไปรอบๆห้องเสียงปืนก็ดังขึ้นแล้วฟิโรธก็ล้มลง อี พี ที่หนึ่งก็จบลงเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามต่อ อี พี ที่สองนะครับ